สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GowithNont นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่งานองค์พระปฐมเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยนะครับ ที่มาตั้งแผงขายกันอยู่ในงานนี้นะครับ มีร้านอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับงานองค์พระปฐมเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ จะจัดกันตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับผม หากใครนะครับสะดวกหรือว่างก็แวะมาเที่ยวงานกันได้นะครับ ของกินของอร่อยเพียบเลย และฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันที่งานนะครับ